Five minutes with C I O.
สวัสดีครับสำหรับวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับมีประเด็นสำคัญดังนี้ครับประเด็นหลักในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะเป็นถ้อยแถลงของพาวเวลนะครับที่ Jackson Hole Symposium นะครับแล้วก็นัยยะสำคัญต่อการลงทุนในอนาคตนะครับพาวเวลเนี่ยส่งสัญญาณนะครับว่าอาจจะปรับลด คิว อี ภายในปีนี้นะครับโดยบอกว่าตัวเขาเองแล้วก็สมาชิก เอฟ โอ เอ็ม ซี ส่วนใหญ่เนี่ยมีการประเมินเมื่อตอนประชุมเดือนกรกฎาคมนะครับว่าน่าจะเหมาะสมนะครับที่จะเริ่มลด คิว อี ในปีนี้แล้วนะครับแต่ว่าบอกเป็นในนะครับว่าการลด คิว อี หรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจที่จะออกมาระหว่างนี้นะครับโดยพาวเวลพูดถึงตัวเลขการจ้างงานเดือนมิถุนายนนะครับที่ออกมาแข็งแกร่งแต่ก็พูดถึงความเสี่ยงจากสายพันธุ์เดลต้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับพาวเวลเนี่ยย้ำย้ำมุมมองนะครับของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่ว่าเงื่อนไขที่เขาพูดถึงนะครับ substantial further progress เนี่ยในแง่เงินเฟ้อนะครับถือว่าบรรลุไปแล้วนะครับแต่ว่าในแง่ตลาดแรงงานเนี่ยยังไม่บรรลุนะครับมันโดยสรุปเนี่ยก็คือการจะลด คิว อี หรือไม่ลดเร็วเท่าไหร่เนี่ยยังเป็น data dependent นะครับนอกจากนั้นเนี่ยพาวเวลพูดออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าประเด็นการลด คิว อี นะครับทั้งในแง่วันเริ่มต้นและความเร็วเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่งหมายความว่าเมื่อลด คิว อี จบไปแล้วเนี่ยไม่จำเป็นว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจะต้องปรับขึ้นโดยทันทีนะครับอันนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับดูตัววัดต่างๆในตลาดเนี่ยก็เห็นว่าตลาดคลายความกังวลนะครับเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตพอสมควร ถ้าดูการตอบรับของตลาดนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขึ้นไปเกือบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ bond yield สิบ ปีสหรัฐลดลงมา สี่ basis point นะครับมาอยู่ประมาณแถว หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เราคิดว่าสะท้อนสองอย่างนะครับอันแรกก็คือเรื่องของการปรับลด คิว อี เนี่ยน่าจะมีการคาดการณ์ไปในตลาดเนี่ยพอสมควรแล้วนะครับก็เลยไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นนะครับอันที่สองก็คือสิ่งที่พาวเวลพูดนะครับว่าการปรับลด คิว อี เนี่ยจะขึ้นกับตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเราคิดว่ามันแสดงเห็นถึงความประสบความสำเร็จนะครับในการสื่อสารกับตลาดของพาวเวลนะครับเทียบกับปี สองพันสิบสาม นะครับที่เกิดช็อกขึ้นมาเวลาที่มีการออกมาส่งสัญญาณเรื่องการลด คิว อี นะครับทีนี้มันดูนัยยะสำคัญต่อการลงทุนในภาพรวมนะครับเราคิดว่าความเสี่ยงต่อตลาดนะครับจากการลด คิว อี เนี่ยลดลงไปพอสมควรนะครับอย่างแรกคือการลด คิว อี นะครับจะขึ้นกับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับอันที่สองก็คือน่าจะเป็นการลดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเราคิดว่าอาจจะเริ่มลดเนี่ยปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะครับคล้ายๆกับสิ่งที่ตลาดมองนะครับแล้วก็น่าจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง เดือนนะครับในการลดจนเสร็จสิ้นนะครับตัว bond yield เนี่ยน่าจะปรับขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับทางแบงก์อเมริกาเพิ่งออกมาปรับประมาณการนะครับว่าสิ้นปีนี้ตัว bond yield เนี่ยอาจจะขึ้นไปได้แค่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปัจจุบัน หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยๆทยอยปรับขึ้นไปประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณกลางปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นการที่ยิวปรับขึ้นนะครับถึงแม้ไม่ปรับขึ้นแรงแต่ก็เป็นการปรับขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็การเติบโตเนี่ยน่าจะชะลอลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า ในแง่ของ return จาก risky asset รวมทั้งหุ้นเนี่ย น่าจะยังเป็นบวกนะครับแต่ว่า return ไม่น่าจะร้อนแรงเหมือนกับช่วงประมาณปีกว่าๆนะครับที่ผ่านมานะครับถ้าดูนัยสำคัญในราย sector นะครับการที่การปรับลด คิว อี จะเป็น data dependent เนี่ยไม่ได้หมายความว่า yield มันจะอยู่ที่เดิมนะครับแต่หมายความว่า yield เนี่ยมันจะค่อยๆปรับขึ้นนะครับตามตัวเลขเศรษฐกิจที่ จะฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวดอกเบี้ยพันธบัตรสหรัฐนะครับน่าจะปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นในภาวะอย่างนี้นะครับเรายัง ชอบการลงทุนในหุ้นนะครับมากกว่าลงทุนในบอนด์นะครับอันที่สองก็คือใน space ของบอนด์เองเนี่ยนะครับเราจะชอบบอนด์ที่มี duration ไม่ยาวมากนะครับเพื่อลดผลกระทบจากการปรับขึ้นของ yield นะครับแล้วก็จะชอบในแง่ของ credit sector นะครับโดยเฉพาะ ตัว high yield bond นะครับเพราะว่า duration ค่อนข้างจะกลางๆนะครับแล้วก็จะได้รับประโยชน์จากการที่ default rate น่าจะปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ด้วยการที่การเติบโตเศรษฐกิจนะครับน่าจะยังอยู่เหนือระดับ potential อยู่ระดับหนึ่งนะครับเรายังมีมุมมองที่เป็นบวกกับ cyclical sector นะครับในส่วนของหุ้นแต่ว่าคิดว่าน่าจะต้อง selective มากขึ้นนะครับหลังจากนี้นะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นแรงในทุก sector ย่อยนะครับเหมือนกับช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับเพราะว่าการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ยจะชะลอลงมาบ้างนะครับเรากำลังเข้าสู่ mid cycle นะครับตัวที่เราจะชอบเป็นพิเศษตอนนี้นะครับตัวที่มีปัจจัย พื้นฐานหนุนที่ดีนะครับก็คืออันแรกคือ financials นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะได้ประโยชน์จาก bond yield ที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับอันที่สองคือกลุ่ม materials นะครับการเติบโตที่ยังดีนะครับเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงกว่าปกตินะครับแล้วก็ตัว infrastructure investment ของสหรัฐที่กำลังจะเข้ามานะครับจะเป็นประโยชน์กับ sector นี้นะครับ แล้วก็ในสภาวะแวดล้อมอย่างนี้นะครับ risk appetite ของ investor เนี่ยน่าจะแผ่วลงมาระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราเล็งเห็นความจำเป็นที่นักลงทุนควรจะมีการลงทุนกระจายไปใน quality sector นะครับ ตัวที่เราชอบมากที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่ม healthcare นะครับ สุดท้ายนะครับถึงแม้ว่า growth sector อย่างเช่นกลุ่ม tech เนี่ยนะครับอาจจะได้รับผลกระทบจาก bond yield ที่จะปรับเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าการปรับเพิ่มขึ้นของ bond yield แบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยเราเชื่อว่าจะทำให้เห็นความแตกต่างนะครับระหว่างในกลุ่ม tech ด้วยกันเองนะครับเรายังเชื่อว่าพวกที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่นะหุ้น tech ขนาดใหญ่ blue chip ที่มีความเป็น quality สูงนะครับมีอัตรากำไรดีนะครับแล้วก็มีbalance sheet ที่แข็งแกร่งเนี่ย น่าจะยัง perform ได้นะครับรวมทั้งกับพวก Tech Stock บางอันนะครับที่เป็น cyclical แล้วจะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะพวกที่เกี่ยวกับ Semiconductor นะครับ มาที่ประเทศไทยนะครับข่าวดีก็คือเคสใหม่ลดลงนะครับการฉีดวัคซีนเร่งตัวขึ้นมากนะครับแล้วก็ล่าสุดรัฐบาลเองเนี่ยออกมาประกาศคลายล็อกดาวน์นะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวหนุนนะครับในระยะสั้นกับพวกที่เป็นหุ้น reopening นะครับรวมทั้ง กอง REIT ด้วยนะครับแต่ว่าเราคิดว่าการ คลายล็อกดาวน์เนี่ยอาจจะดูว่าเร็วเกินไปนะครับเมื่อเทียบกับระดับของการครองเตียง ไอ ซี ยู ที่ยังสูงนะครับเรื่องของการฉีดวัคซีนครบสองเข็มเนี่ยที่ยังอยู่ระดับประมาณแถวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น การเปิดเมืองของไทยเนี่ยอาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นก็หุ้นในช่วงนี้อาจจะปรับขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าก็ต้องจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับว่าเราจะสามารถเปิดเมืองนะครับได้อย่างยั่งยืนหรือเปล่านะครับ